Hola สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยว
Es el mercado de Navidad de la Plaza Mayor.
นั่นก็คือตลาด christmas นั่นเองนะคะ ที่พลาซ่ามายอร์นะคะ ปกติพลาซ่ามายอร์ก็คือจะเป็นจัตุรัสกลางเมืองมาดริดนะคะ ที่บอกว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะคะ นอกจากที่นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแล้วนะคะ ก็ยังเป็นตลาด christmas ด้วยนะคะ ทุกปีจะจัดตลาด christmas ที่นี่นะคะสำหรับปีนี้นะคะ เห็นไหมคะคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ gente
Sí, está con mucha, mucha gente. Viene gente de fuera de Madrid a verlo.
คนนอกมาดริดก็จะมาด้วยนะคะ มาเที่ยวเพื่อจะมาชมตลาด christmas ที่นี่นะคะซึ่งตลาด christmas ที่นี่นะคะ เริ่มมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือธันวาคมเนาะก็ทุกคนก็จะมาหาซื้อของมาจับจ่ายซื้อของกันนะคะ ซึ่งตลาดนี้จะมีของเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Sí, vamos a verlo.
นี่เราเจอนี่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เป็นต้นอะไรนะคะ เดี๋ยวถามพี่เป้กันมันคืออะไรคะ
Sí, esta planta se llama muérdago. En Navidad es típico ponerla en la puerta y si se encuentran un chico y una chica debajo del muérdago, tienen que besarse. Eso es lo típico. Este se llama acebo, es otra planta típica de Navidad. Esto es de adorno, solo de adorno.
โอเคแล้วพี่เป้ก็ซื้อด้วยอยู่ไหม
Sí, yo ya lo he comprado. Me lo ha vendido esta señora tan simpática.
<laughs>
Yo llevo el mío.
มา นี่เรามาเจอ
Sí, son abetos. Se utilizan como árbol de Navidad. Los tienes que decorar.
เราจะมาตามหานะคะที่เขาไปใส่ไว้ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ตกแต่งในเบเลนนะคะ เบเลนคืออะไรเราก็บอกไปแล้วนะคะอ่ะพี่เป้บอกอีกรอบแล้วกันเบเลนคืออะไร ¿Qué es Belén?
Belén es la representación de cuando nació el niño Jesús.
อ่า
Cuando nació en el portal de Belén, en un pesebre, y fueron a visitarle los pastores, los Reyes Magos, el pueblo, y eso es el Belén.
ก็คืออย่างที่บอกเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ที่พาไปพลาซาเดสปาญานะคะ ก็คือว่าคนสเปนนะคะ ในช่วง christmas นะคะเขาก็จะประดับประดาเขาจะมีเบเลนนะคะ ประดับไว้ที่บ้านทุกบ้านเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่ตลาด christmas ที่นี่นะคะ ที่พลาซามายอในมาดริดนี้นะคะ จะต้องมาตามหาอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าจะมีขายเฉพาะในช่วง christmas ที่เขาเรียกว่าใช้ตกแต่งในเบเลนนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นนะคะ ปกติในเบเลนไม่มีนะคะ แต่ว่ามีที่นี่ขายที่นี่นะคะ นี่ค่ะที่เราพูดถึงนะคะ ว่าจะมีขายเฉพาะในตลาด christmas นะคะ เขาเรียกว่ากาคอนนะคะ คือจริงๆนะคะ ก็คือพี่เป้บอกว่าจริงๆมันเป็นของแนวทางฝั่งกาตาลันนะคะ ทางแคว้นกาตาลุญญานะคะ ทางฝั่งแบบบาร์เซโลนาอะไรพวกนั้นนะคะ ไม่ใช่มาดริดนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็ใครที่แบบชอบสนุกนะคะเขาก็จะมีมาให้มาประกอบได้เช่นกันนะคะ ก็คือท่าประจำของกาคอนนะคะ ก็คือจะเนี่ยค่ะที่เห็น ก็คือจะเป็นเหมือนแบบกำลังนั่งอึนะคะ กำลังนั่งอึอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ดัดแปลงนะคะ มีหลายรูปแบบเลย มีทั้ง Star Wars ก็มี แล้วก็มีET ก็มี แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่เป้ Cómo se llama?
Sí. Es un Belén. Y este es el portal de Belén. Es donde nació el niño Jesús. Está la Virgen María, San José, los Reyes Magos, el niño Jesús, la vaca y el buey. Mira.
อันนี้คือตัวอย่างของการตกแต่งเบเลนนะคะ ซึ่งทุกบ้านนะคะจะตกแต่งคล้ายๆแบบนี้นะคะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมในตลาดคริสต์มาสแห่งนี้นะคะ ถึงได้ขาย ส่วนที่เป็นแบบว่าตกแต่งเบเลนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะตกแต่งแบบไหนออกมาสไตล์ไหนนะคะ แต่ว่าโดยหลักรวมๆแล้วจะแต่งออกมาคล้ายๆแบบนี้นะคะ มีเรื่องมีราวแบบนี้นะคะของเกี่ยวกับการประสูติของพระเยซูค่ะ เรามาเจอหมวกนี่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยคือถ้าสังเกตนะคะ จะเห็นเด็กหลาย ๆ คนนะคะ ใส่หมวกแบบนี้นะคะ คือมันขยับได้รู้สึกว่าที่ไทยก็จะมีขายนะคะ
Mira, como este.
นี่เห็นไหม ปิกาจู
Sí, Pikachu.
อ่าฮะแล้วก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ที่ไทยก็มีนะคะ แล้วก็ที่นี่เป็นที่นิยมมากสำหรับเด็กนะคะ เด็กทุกคนแทบจะทุกคนเลยจะต้องใส่หมวกตัวนี้นะคะ นี่อุ้ยอันนี้ สีสวย ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นด้วย เยอะแยะมากมายเลยอะดูของเยอะมากเลยอะเดี๋ยวเราไปดูร้านนี้ดีกว่าร้านนี้ดูน่ารักดีปะ ตอนนี้เราก็เดินชมตลาด christmas ทั่วแล้วนะคะ โอ้โห แบบว่าคือเราอาจจะไม่ให้ดูทุกร้านนะคะ เพราะว่าเท่าที่เราสังเกตนะคะ ของส่วนใหญ่ของแต่ละร้านนะคะ ก็จะคล้ายๆเหมือนๆกันนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวถามพี่เป้ดีกว่านะคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไง
No hay.
เหนื่อย
No, me ha gustado mucho. Está muy bien, pero hay mucha gente, pero es muy bonito.
ใช่ค่ะ
Xiaomai.
ชอบชอบชอบคือเราอะชอบแบบเทศกาลชอบแบบคนเยอะๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะเพราะว่านี่เราเพิ่งถอดหน้ากากช่วงที่เราพูดนี้นะคะ ไม่มีใครใกล้ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเวลาช่วงเดินเราจะใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่ายิ่งช่วงนี้ต้องระวังนะคะโอมิครอนโอมิครอน
Sí, por eso no me gusta estar con mucha gente.
พี่เป้เขาไม่ชอบที่มีคนเยอะๆเพราะเขากลัวโควิดนะคะ โดยเฉพาะโอมิครอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่หน้ากากกันแล้วนะคะ วันนี้ก็เดินดูครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจกันนะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ
Adiós.
Adiós.